ดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนสองสูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะก็งวดที่ผ่านมานะคะไม่ได้ลงคลิปให้กับสมาชิกเลยนะคะลงไปไม่กี่ไม่กี่คลิปนะคะแต่ว่าก็เข้าซะส่วนใหญ่นะคะ น่าจะลงไปได้สักประมาณ ถ้าแอดจำไม่ผิดเนี่ยเจ็ดคลิปนะคะก็มีที่เข้ามาจะเป็นเด่นสิบหน่วยบนนะคะ แบบสองตัวเทียบชนสองสูตรนะคะเข้านะเด่นบนร้อยสิบหน่วยเทียบชนสองสูตรเข้านะคะแล้วก็เด่นร้อยสิบร้อยหน่วยนะคะเข้านะคะแล้วก็ น่าจะเป็นอ่าหวยเพเนี่ยเข้าสองตัวนะคะสี่สามนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะคะที่เข้ามานะคะเดี๋ยวในงวดนี้เนี่ยเราจะมาตามต่อนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสมาชิกที่อ่าเป็นสมาชิก <coughs> วี ไอ พี ช่องนี้นะคะช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีเนี่ย ถ้าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะช่องหลักของเรานะคะก็คือช่องนะคะสูตรหวยรวยทรัพย์นะให้เพื่อนๆไปกดติดตามทางช่องทางนั้นไว้นะคะเพราะว่า อ่างวดที่แล้วก็ จะลงทางช่องนั้นให้ซะส่วนใหญ่นะคะ หลังจากที่แอดเนี่ย ให้สูตรนะทาง วี หนึ่ง วี สอง ไปแล้วเนี่ยแอดก็จะมาทยอยลงสูตรให้นะคะก็จะ ใช้วิธีการนะคะลงให้ทางช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะฉะนั้น สมาชิกที่อยู่ช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะยังไม่ได้นะคะไปติดตามช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะก็ให้ไปกดติดตามนะทางนู้นเนี่ยก็จะมีแนวทางนะคะหลากหลายให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะ เดี๋ยวสำหรับ งวดนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ สูตรเด่นสิบหน่วยบนเทียบชนสองสูตรฮะ งวดที่แล้วเนี่ยแอดยกตัวอย่างมาให้นะคะห้างวดนะตั้งแต่งวดที่ออกหกหกสอง งวดนี้เนี่ยไม่ชนจับคู่เจ็ดสามเจ็ดหกสองสามสองหกนะ ออกมาที่หกหกสองนะก็เข้ามานะคะ ในกรณีไม่ชนเนี่ยจับคู่จะได้ทั้งหมดนะคะสี่คู่ชุดไปกลับนะคะออกหกสองสองหก งวดต่อมาชนนะคะกันหนึ่งเก้าตัวกันก็คือตัวที่ไม่อยู่ในตัวชนนะคะกันไว้ในกรณีที่ตัวชนนะคะไม่มานะคะออกหกหกห้านะคะในงวดนี้เนี่ยมาตัวชนนะคะชนที่หกกันหนึ่งสามนะคะออกเก้าหกสองนะเข้ามาที่หกนะ งวดนี้นะคะชนที่สี่นะคะกันเก้าเจ็ดนะคะออกศูนย์สี่สี่นะคะเข้ามาที่สี่นะคะแล้วก็งวดนี้นะคะชนที่สองกันเจ็ดห้านะคะออกสองสองหนึ่งนะคะ เข้ามานะคะตัวชนนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดเลือกมาตัวที่ไม่ชนให้นะคะ ก็ไม่ชนจับคู่ชุดเก้าสาม เก้าหก สี่สาม สี่หกนะคะผลรางวัลนะคะ ออกมาที่แปดสี่สามนะคะก็เข้ามาคู่ชุดสี่สามชุดนี้นะคะ ก็น่าเสียดายนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดชอบนะคะทั้งเก้าทั้งสามนะคะทั้งสี่นะคะแต่แอดคิดว่าอ่าน่าจะมาแบบสามเก้า อ่าสี่เก้าแบบนี้นะคะก็ พลาดไปนะคะว่ามองข้ามสี่สามนะคะเพราะว่าชุดที่แอดให้วัดดวงนะคะใน วี ไอ พี สองนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ อ่าสี่นะคะสามเก้านะคะก็น่าเสียดายนะคะแปดมาแทนนะคะผิดไปตัวหนึ่งนะคะข้างล่างให้วัดดวงไปที่คู่ชุดนะคะหกสามนะคะหกหลักสิบหน่วย เอ่อเลขสามนะคะหกสามนะคะก็ออกหกหนึ่งนะคะก็ผิดหลักหน่วยนะคะก็ผิดไปอย่างละตัวนะคะก็น่าเสียดายนะคะ <coughs> แต่ไม่ใช่ว่าให้แต่ทาง วี ไอ พี แล้วไม่มาลงคลิปให้กับสมาชิกที่ช่องก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะเนื่องจากแอดไม่ค่อยสบายนะเนี่ยก็ ยังไม่หายเลยนะเอ่อยังไอนะเสียงเนี่ยยังแห้งนะ เสียงยังแห้งต้องจิบยานะคะแก้ไอตลอดเลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะทำคลิปไม่ได้นะถ้า อ่าต้องรีบมาลงให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่ห้านะคะก็จะต้องเริ่มทยอยลงสูตรให้กับ วี หนึ่ง แล้วนะคะแล้วก็วันที่แปดเนี่ยก็จะต้องส่งสูตรให้กับ วี สอง ด้วยนะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยแอดก็จะมาลงคลิปให้กับเพื่อนๆทาง YouTube ก่อนนะคะ <coughs> เพื่อนๆที่มีโปรแกรมนะคะสามารถแคปตรงนี้นะคะเอาไปคัดลอกวางได้เลยนะคะเรามาดูกันนะ สถิติเขาเนี่ยยี่สิบสี่งวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ <coughs> เจ็ดห้าเจ็ดนะคะในงวดนี้ไม่ชนจับคู่เจ็ดห้า เจ็ดแปด สองห้า สองแปดนะ ออกเจ็ดห้าเจ็ดก็เข้ามาเจ็ดห้านะคะในงวดนี้ชนที่สี่ออกห้าสี่สี่ก็มาเบิ้ลนะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะชนที่สองออกสองสองหนึ่ง งวดนี้เนี่ยก็เข้าคู่ชุดนะออกแปดสี่สาม ก็เข้ามาสี่กับสามแบบนี้นะ เรามาดูนะคะของงวดนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้าเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสี่เก้า สูตรที่สองนะคะเราจะใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักพันร้อยบน สิบบน สองครั้งหน่วย ล่างสิบ หน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง และบวกครั้งที่หกแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ ตัวแรกสี่นะคะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเราจะได้นะคะ เด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะคะสี่เจ็ดเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สี่เก้า สูตรที่สองนะคะสี่เจ็ดนะคะในงวดนี้เนี่ยเราได้ตัวชนนะคะก็คือเจ็ดนะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าแอดสองช่องเนี่ยสูตรไม่เหมือนกันนะคะในงวดนี้นะเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่านะคะของงวดที่แล้วนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่สามารถนะคะที่จะทำอะไรกับเขาได้นะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่านะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะต้องเลือก พิจารณาเอานะคะแอดเองเนี่ยจะไม่ค่อยอ้างอิงสูตรเก่านะแอดจะอ้างอิงสูตรที่ แอดวิเคราะห์นะจากทั้งที่ลง YouTube ด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ลง YouTube นะแล้วก็จะคัดเป็นตัวเด่นนะฉะนั้นอ่าถ้าสูตรไหนที่เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะเราไม่สามารถนะที่จะอ่าทำอะไรกับเขาได้นะก็ต้องลงไปตามนั้นก่อนนะฉะนั้นเพื่อนๆนะต้องพิจารณานะคะก่อนนำไปใช้นะคะในงวดนี้เนี่ยชนที่สี่นะคะถ้าตามสูตรสี่ก็จะเด่นนะคะในงวดนี้นะคะส่วนในกรณีถ้าถ้าสี่ไม่มานะคะตัวกันในงวดนี้นะคะก็คือคู่ชุดเก้าเจ็ดนะหนึ่งคู่ชุดไปกลับนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์นะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงโดยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ